ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกาเปิดฉากสู้กันที่เกาะไซปันในตอนนั้นกองทัพญี่ปุ่นสู้จนตัวตายจนทำให้ทหารอเมริกาย่อยยับแม้แต่แคมป์พยาบาลยังเละเป็นหน้ากองในงานนี้หมอและพยาบาลไม่มีทางเลือกครับพวกเขาก็เลยหยิบปืนขึ้นมาสู้กับทหารญี่ปุ่นจนกลายเป็นตำนานหมอปืนกลหนึ่งต่อเก้าสิบแปดคนเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของหมอคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเบนจามินลูอิสซาโลมอนหมอฟันประจำกองทัพสหรัฐโดยประวัติส่วนตัวของแกแกเกิดและเติบโตที่เมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินในสมัยเด็กๆแกค่อนข้างเป็นเด็กที่มีระเบียบเป็นอย่างมากเรียนลูกเสือเก่งจนได้รับรางวัลพอเรียนจบก็เข้าต่อในระดับมหาวิทยาลัยสาขาวิชาทันตแพทย์หรือหมอฟันครับเวลาไปทำฟันหมอฟันก็ชอบชวนคุยไม่รู้เป็นอะไรเบนจามินจบการศึกษาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากแกจบมาได้ไม่นานเท่าไหร่โลกก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองโดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับเบนจามินถูกเกณฑ์เข้ากองทัพเขาได้ฝึกฝนการใช้อาวุธต่างๆนานาการต่อสู้ระยะประชิดจนทำให้เขากลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืนไรเฟิลและปืนพกหลังจากนั้นสองปีต่อมาเขาได้รับแจ้งจากหัวหน้าหน่วยตัวเองว่าให้ย้ายประจำการอยู่ที่ทหารราบประจำอยู่กองทันตกรรมหรือหมอฟันของกองทัพนอกจากนี้ยังมีบาดแผลภายนอกที่เขาต้องรักษาและการดูแลสุขภาพปากของทหารมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสุดๆในตอนนั้นนะครับจะไปบุกเขาแล้วปวดฟันนี่แย่เลยนะซึ่งมันอาจจะนำมาสู่ความชิบหายให้กับทีมเบนจามินเป็นหมอฟันประจำกองทัพใครๆต่างก็ใช้บริการเขาไม่ว่าจะถอนอุดขัดแล้วหลังจากนั้นแกก็ได้รับเลื่อนยศเป็นร้อยโทไม่นานเท่าไหร่ก็เป็นร้อยเอก จนกระทั่งเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ครับเบนจามินถูกส่งไปยังภาคสนามของจริงครั้งแรกเพราะที่ผ่านๆมาแกประจำการอยู่กองร้อยมาโดยตลอดหน่วยของแกก็ถูกส่งไปยังอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์เพื่อเป็นแนวร่วมในการบุกทะลวงญี่ปุ่นโดยเฉพาะเกาะมาเรียนาครับถ้าหากยึดเกาะนี้มาได้นะจะทำให้การเข้าถึงญี่ปุ่นไปอีกขั้นในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สหรัฐอเมริกาได้ทำการบุกเกาะมาเรียนาโดยเริ่มมาจากการทิ้งระเบิดใส่เกาะไซปันซึ่งเป็นเกาะยุทธศาสตร์ที่พวกเขาต้องการครับเป็นลานบินก็ได้สหรัฐได้ส่งกองทัพเรือหลายลำนะครับเข้าโจมตีเปิดหน้าดินนำร่องไปก่อนจากนั้นในวันที่ สิบห้า พวกเขายกพลขึ้นบกนาวิกโยธินจำนวน แปดพัน นายบุกขึ้นเกาะไซปันในเวลา เก้าโมงเช้ารวมไปถึงเบนจามินก็อยู่ในนั้นด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้หยิบอาวุธขึ้นไปด้วยนะครับแต่ก็ยังอาสาเข้าร่วมกองทัพย้ายมาเป็นหน่วยภาคพื้นดินแล้วในตอนนั้นงานทันตกรรมก็ไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้แกไปรักษาคนบาดเจ็บจากแนวหน้าไม่ดีกว่าเหรอการปะทะกันระหว่างทหารอเมริกากับญี่ปุ่นเป็นงานที่ยากสุดๆถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะเสียเปรียบแต่พวกเขาก็สู้จนตัวตายนอกจากนี้ทหารญี่ปุ่นยังใช้ภูเขาและถ้ำเป็นโล่กำบังในบางครั้งก็ยังโจมตีอเมริกาตอนค่ำๆครับพอเช้ามาก็หนีลงถ้ำสิ่งนี้สร้างความรำคาญไม่น้อยให้กับทางสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นพวกเขาก็เลยคิดวิธีการใหม่นะครับคือการใช้เครื่องพ่นไฟปืนใหญ่ปืนกลไล่เคลียร์ถ้ำและเนินเขาต่างๆเมื่อทหารญี่ปุ่นไม่สามารถทนควันไฟได้ไหวต่างก็วิ่งออกมาโดนปืนกลที่ตั้งรอหน้าถ้ำวิธีนี้ทำให้ญี่ปุ่นหมดหนทางสู้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับกองทัพญี่ปุ่นก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาก็ยังคงกัดฟันสู้และลากยาวไปจนถึงวันที่หกกรกฎาคมในตอนนั้นกองทัพญี่ปุ่นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างเต็มตัวพวกเขาไม่สามารถขอกำลังเสริมอาหารอาวุธเพิ่มมาได้ไซโตะผู้บัญชาการของกองทัพญี่ปุ่นวางแผนที่จะบวกสหรัฐอเมริกาให้มันจบๆไปเลยเรียกได้ว่าเป็นภารกิจฆ่าตัวตายครับเพราะว่าพวกเขาไม่มีอะไรเสียแล้วนอกจากการบวกเท่านั้นและในช่วงเช้าๆของวันที่เจ็ดกรกฎาคมทหารญี่ปุ่นจำนวน ห้าพัน นายบุกทะลวงใส่ทหารสหรัฐซึ่งในตอนนั้นมันเช้าเป็นอย่างมากทหารสหรัฐแทบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยคลื่นมนุษย์มหาศาลฝ่าเข้ามาอย่างบ้าคลั่งในขณะนั้นเบนจามินกับทหารราบหนึ่งศูนย์ห้ากำลังตั้งแคมป์อยู่แนวหน้าพอดีเลยในระหว่างที่พวกเขากำลังผ่าตัดนะครับจู่ๆก็ได้ยินเสียงต่อสู้ข้างนอกเต็นท์เสียงมันดังไปอย่างมากมากซะจนเปิดเต็นท์ออกไปดูก็เห็นเลยการบุกแบบไม่ทันตั้งตัวของทหารญี่ปุ่นทำให้อเมริกานะครับถูกสังหารเป็นว่าเล่นแล้วในจังหวะที่คลื่นมนุษย์ฝ่าเข้ามาครับทหารญี่ปุ่นเห็นเต็นท์พยาบาลพวกเขาก็เลยเปิดเต็นท์ไปไล่แทงไล่ยิงคนป่วยไปเรื่อยๆสังหารคนป่วยที่ติดเตียงครับฆ่าคนบาดเจ็บไม่มีทางสู้เมื่อหมอแกเห็นดังนั้นก็กูไม่ทนแล้วเบนจามินคว้าปืนเอวันกาแลนนะครับที่วางอยู่ใกล้ๆยิงสวนออกมานอกเต็นท์แล้วในตอนนั้นดาบซามูไรกับดาบปลายปืนเห็นหมอแกนะครับก็วิ่งเข้าไปหาเลยพยายามจะเข้ามาฆ่าหมอแกให้ได้แกก็ยิงสู้อยู่ได้สักพักนะครับจนมารู้ตัวในภายหลังว่าจริงๆแล้วแกตกอยู่ในดงทหารญี่ปุ่นเลยแต่แกก็ยังไม่ยอมง่ายๆในระหว่างที่ต้านกองกำลังญี่ปุ่นครับแกก็บอกให้คนอื่นๆที่ยังลุกไหวนะครับเคลื่อนย้ายคนเจ็บออกไปก่อนเดี๋ยวทางนี้แกจะต้านเอาไว้ให้การเสียสละถ่วงเวลาข้าศึกและแนวคุ้มกันหลังนะครับในระหว่างที่เพื่อนๆทหารกำลังหนีออกมาเมื่อหมอเบนจามินบอกลาเพื่อนๆทหารด้วยการเสร็จแล้วแกก็วิ่งไปที่หน้าค่ายไปยังตำแหน่งปืนกล machine gun ตั้งอยู่เบนจามินรัวปืนใส่ทหารญี่ปุ่นที่วิ่งเข้ามาอย่างไม่ลดละพยายามจะถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เพื่อนๆตัวเองรอดจากสถานที่แห่งนี้ แต่ในขณะนั้นหมอแกก็ยิงทหารญี่ปุ่นไปกว่า เก้าสิบแปด ศพครับนอนตายเรียงรายต่อหน้าปืนของแกเลยเมื่อทหารญี่ปุ่นเห็นว่าไม่สามารถเข้าถึงตัวแกได้ง่ายๆญี่ปุ่นจึงใช้วิธีสอยแกจากระยะไกลเบนจามินถูกสไนเปอร์ยิงในที่โล่งเสียชีวิตครับ การบุกสายฟ้าแลบของกองทัพญี่ปุ่นนะครับทำให้ทหารสหรัฐบาดเจ็บและเสียชีวิตไปกว่า หกร้อยห้าสิบ นายส่วนแผนภารกิจฆ่าตัวตายของญี่ปุ่นก็จบไม่สวยเช่นกันเนื่องจากว่าพวกเขาทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองเมื่ออาหารและอาวุธหมดทุกอย่างก็จบลงทหารญี่ปุ่นหมดแรงและกำลังใจจะสู้ต่อในเวลาต่อมาทางกองทัพเรือก็สั่งให้ระเบิดเกาะฝนปืนใหญ่ที่ส่งตรงมาจากเรือนะครับโดยทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตไปเป็นจำนวนกว่า สี่ สี่พันสามร้อย นาย การสู้รบในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมถือว่าเป็นวันนองเลือดครั้งใหญ่และสมเกียรติของกองทัพญี่ปุ่น จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวนายพลระดับสูงของญี่ปุ่นได้ทำการฮาราคิรีภายในถ้ำบนเกาะ ไม่กี่วันต่อมาทางสหรัฐได้ทำการเก็บกู้ซากฝ่ายตนเอง พวกเขาก็เจอร่างของเบนจามินนะครับที่ลายล้อมไปด้วยศพของทหารญี่ปุ่นเป็นร้อยคน แล้วยังพบว่าร่างกายของเขาพรุนไปด้วยลูกปืนกว่า เจ็ดสิบหก นัด บาดแผลจากดาบปลายปืนจำนวนมาก ศพของเขาเละจนแทบดูไม่ได้เลย ในขณะนั้นหมอเบนจามินอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปี แม้ว่าศึกครั้งนี้สหรัฐจะได้รับชัยชนะ แต่พวกเขาก็สูญเสียไปน้อยเช่นกัน การสูญเสียครั้งใหญ่ของหมอเบนจามินถือเป็นความกล้าหาญสูงสุดนะครับ เขาถูกเสนอชื่อให้เข้ารับเหรียญเกียรติยศสูงสุดของกองทัพสหรัฐอย่าง Medal of Honor เพียงแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธครับ เนื่องจากเหล่าคณะกรรมการ พวกเขาไม่เชื่อว่าเบนจามินสังหารญี่ปุ่นไปกว่า เก้าสิบแปด คนครับ เขาเป็นแพทย์นะจะไปฆ่าคนได้ยังไงล่ะซึ่งในสมัยนั้นภายใต้กฎอนุสัญญาเจนีวา เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไม่สามารถใช้อาวุธปืนได้ แม้กระทั่งการถือปืนไปยิงข้าศึกก็ทำไม่ได้เช่นกัน โดยเฉพาะเบนจามินเขาดันทะลึ่งใช้ machine gun ยิงทหารญี่ปุ่นแล้วใหญ่ไปอีก มันก็เลยทำให้เรื่องราวต่างๆยากเข้าไปอีกครับ ถึงแม้ว่าตลอดช่วงหลังสงครามจะมีคนเสนอชื่อเขาไปเยอะขนาดไหน แต่ชื่อของเบนจามินก็จะถูกปัดตกตลอดเวลา จนกระทั่งปี สองพันสอง หรือ หกสิบ ปีต่อมา ในที่สุดเบนจามินโซโลมอนก็ได้รับเกียรตินั้นเพราะในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันสอง ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช เป็นผู้มอบรางวัลเกียรติยศสูงสุดให้แก่เขา ถึงแม้ว่าเขาจะล่วงลับไปแล้วก็ตาม และยาวนานไปกว่า หกสิบ ปี ซึ่งเหรียญรางวัลถูกนำไปวางไว้ที่พิพิธภัณฑ์กรมการแพทย์ทหารบกซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส เพื่อรำลึกถึงนายแพทย์ปืนกลผู้เป็นตำนานคนนี้ครับ เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง